นารีกระจ่าง
มาถึงช่วงแสงจากพ่อวันนี้นะคะ หลาย ๆ คนเวลาที่เราดูในทีวีเราก็จะเห็นดารา เราก็จะเรียกเราก็ตราหน้าคนเหล่านี้ว่าดารา ซึ่งดาราจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรนอกจากเป็นดาวประดับอยู่บนฟ้า แต่วันนี้นะคะเราจะมาคุยกับบุคคลหนึ่งคนที่หลาย ๆ คนเรียกเขาว่าดารา จริง ๆ อาชีพของเขาคือนักแสดง นักร้อง แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเขายังใช้ชีวิตทุก ๆ วันในการที่จะทำอะไรดี ๆ ให้สู่สังคมด้วย วันนี้เราอยู่กับคุณหนุ่มศรรามค่ะ สวัสดี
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 ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปกติเราก็
พี่บี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
จะเห็นอยู่เป็นพระเอกอยู่ในละครนะคะ
ครับ
วันนี้ก็
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตมาพูดคุยอีกหนึ่งบทบาทบ้างดีกว่า
ได้ครับได้
ปัจจุบันนี้เวลาใช้ชีวิตทุกๆวันเนี่ยเรามีหลักอะไรบ้างคะ
อ๋อหลักที่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องดูว่า หน้าที่หลักของเราในแต่ละวันน่ะคืออะไร
ค่ะ
ก็เรียงตามเลยคือ main priority นะฮะอาทิอย่างเช่นวันนี้ต้องมานาฬิกาจ่างงานแรก
ค่ะ
2อาจจะต้องไปทำอะไรให้กับคุณแม่พาคุณแม่ไปหาหมอ
อืม
3ทำอะไรต่อไปก็เรียงลำดับ
ค่ะ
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 ฮะตามหน้าที่อะไรหลายๆอย่างนะครับส่วนเรื่องงานเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีละครหรือภาพยนตร์ที่ถ่ายทำอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีหน้าที่อื่นๆเช่น ทำสารคดีเปิดบริษัททำรายการโทรทัศน์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีเป็นผู้ไกล่เกลี่ยประนีประนอมประจำศาลสมุทรปราการด้วยครับผม
ทำอะไรมาเยอะมาก ครั้งหนึ่งได้
ค่ะ
รับหน้าที่เป็นรั้วของชาติด้วย
ค่ะ
ครับผม
ตอนนั้นรับหน้าที่อะไรบ้างคะตอน
คือผมเป็นทหาร2ปีเต็มนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปปี 2543 ผลัด 1/43 2ปีเต็มออกมาก็จะเป็นผลัด
ค่ะ
1/45
ค่ะ
ปี 45 ออกมา
ค่ะ
แล้วก็บวชเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับการเป็นทหาร2ปีก็ทำให้ผมได้ฝึกทั้งการควบคุม ในเรื่องของร่างกายจิตใจสภาวะแวดล้อมที่ถูกกดดันสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโดยที่ไม่มีภาวะกดดัน
ค่ะ
คือทำให้สมาธิของเราเนี่ยมันดี
ค่ะ
จิตใจที่มันนิ่งนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่รับตรงนั้นก็มีค่ามากมายทีเดียวแล้วก็พอ2ปีเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ติดยศ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เป็น10 ตรีนะฮะ
สิบ
โอ้น่า
โอ้โหนี่
ตรีสอน
รักนะ
แนะนำ
10
คะ
ผิด
ตรีสอน
โอ
จริงๆ ต้องเรียกว่าสิบต้รีศร
ราม
สิบตรีศรราม
ราม
ครับผมครับ
นะคะ และตอนนั้น2 ปีนั่นเท่ากับคุณศรรามต้องอยู่ใน ค่ายทหารตลอดเลยไหมคะ ยังไงคะ
ใช่ครับก็ต้องอยู่ในระเบียบครับเพราะว่า
ค่ะ
ไม่มีการ คือเขาเรียกว่าไงฮะ
ไม่มีออกมาเลย
การฝึกเนี่ยต้องถือว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า บางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นนักแสดงจะได้รับสิทธิพิเศษหรือเปล่าเปล่าเลยเราอ่ะต้องทำมากกว่าอีกด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นผมกับเพื่อนเนี่ยอยู่ที่กองร้อย
ค่ะ
ผมฝึกไปแล้วหนึ่งรอบ
ค่ะ
ฝึกโผที่จะไปรบเนี่ยมีปืนเป็นแบบดาบปลายปืนติดไปแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่ารายการนาฬิกาจ่างอยากจะไปถ่าย
อ๋อ
ทำว่า พี่หนุ่มศรรามเป็นทหารเป็นยังไง รอบบ่ายก็จัดอีกรอบ
ต้องโดนอีกรอบหนึ่งโอ
ทำอีกรอบห้นึ่ง
เหรอคะ
ผมก็ต้องพยายามบอกเพื่อนๆว่า
ค่ะ
ขอโทษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็เป็นหัวหน้าของรุ่นนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยแม้ว่าเราจะฝึกหนักกว่าอย่างอื่น
ค่ะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำได้เห็นว่าการเป็นทหารเนี่ยมันได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
ค่ะ
ตอนนั้นก็เลยเป็นยุคที่คนมาสมัครเป็นทหารเต็มไปหมดเลย
ดีจังเลย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเกณฑ์ทหารเลย
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ล้นเลยฮะ
ทุกคนอยากมารับใช้
ค่ะ
ครับผม
ชาติเหมือนกันหมด
ครับ
แล้วหนังสือเล่มนี้ค่ะพี่หนุ่มเขียนหลังจากที่
แล้ว ค่ะ
ครับผมเขียนหลังจากผมเขียนระหว่
อืม
ระหว่าง
างที่อยู่ในปีที่1
อืม
ขึ้นปีที่ 2
ค่ะ
อืม
ฮะอันนี้ก็จะเป็นแถบที่ใส่ชุดอ่อนอย่างเงี้ยผมก็เริ่มจะเข้าไปสู่หมวดหมู่ของการที่เป็นรุ่นพี่ละ
ค่ะ
อ
อ
ครับอืยู่หน้า
ืมค่ะ
มค่ะ
ห้องของผู้พันไปช่วยงานเอกสารด้วยอะไรต่างๆนานาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้กับกองทัพด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมีเรื่องเล่าสนุกๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่ในกรม
ค่ายทหาร
กรม
ทหาร
ในกรมทหารนะ
ทหาร
ใช่
คะ
เนี่ยค่ะ
ครับ
และในช่วงเวลาที่ไปใช้เวลาอยู่ในค่ายทหารไปเตรียมตัวเป็นลูกของชาติเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คงจะได้รับฟังเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่9มากขึ้น ใช่ไหมคะ
การที่เราได้รับฟัง
ค่ะ
เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมได้ยินมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กละ
ค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยจะชอบเปิดข่าวพระราชสำนักเอาไว้
ค่ะ
ค่ะ
ป๋าจะเปิดเอาไว้
ค่ะ
แล้วป๋าจะบอกไอ้หมาในหลวงมาแล้วไหว้ซะ
ค่ะ
อืม
รถท่านมาแล้ว
ค่ะ
ท่านโบกมือคือเราเห็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเพราะว่าการที่เราเป็นทหารเนี่ยทุกๆเช้าเนี่ยเราต้องเข้าแถวร้องเพลงชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ต้อง กล่าวนะครับคำปฏิญาณ
ค่ะ
สาบานต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และ
แต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นก็คืออย่างนี้ครับพี่ดีก็คือว่า
ค่ะ
<coughs> การที่เราอยู่ในกรมทหารเนี่ยโดยที่ เราฝึกหนัก แล้วเวลาว่างเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ย ก็มีเวลาได้แค่อ่านหนังสือ
ค่ะ
เราไม่สามารถจะโทรศัพท์ ไม่สามารถจะดูทีวี ฟังเพลงทำอะไรได้
ค่ะ
ครับซึ่งหนังสือที่ผมจะเลือกอ่านเนี่ยผมก็จะเลือกอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์หรือเกี่ยวข้องกับพระองค์ท่าน
ค่ะ
อืม
ซึ่งผมก็ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าปกฟ้าคู่แผ่นดิน
ค่ะ
หนังสือเรื่องปกฟ้าคู่แผ่นดินเนี่ยเป็นหนังสือที่ รวบรวมพระราชดำรัส
ค่ะ
และพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ
ครับเอาไว้แต่ละวาระ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระองค์จะทรงพระราชทานเอาไว้ในวาระที่ไป ทรงเสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตร
ค่ะ
ค่ะ
ให้กับนักเรียนหมอที่จุฬา
ค่ะ
หรือว่าจะทรงพระราชทานเอาไว้ให้กับตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นพจนานุกรมของการใช้ชีวิตของคนไทย
ค่ะ
ครับผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าผมมีโอกาสผมอยากทำตัวหนังสือเนี่ยออกมาเป็นภาพ
อืม
ครับ
แล้วมีโอกาสไหมคะ
นี่ก็คือเหตุผลใช่ไหมคะที่ได้ทำเป็นสารคดีถวายพระองค์ท่าน
มีโอกาส ใช่ครับก็ที่ตัดสินใจเปิดบริษัทเพราะว่า
นะคะ ค่ะ
อยากทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติครับ
อืมค่ะแล้วเป็นเรื่องราวยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ
ครับ ก็สมมุติว่าผม
ค่ะ
ค่ะ
เชิญพระราชดำรัสของพระองค์ท่านนะฮะ
ค่ะ
มาหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
อาจจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องของตำรวจ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ผมก็จะไปสัมภาษณ์พลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร
ค่ะ
ซึ่งท่านเป็น นายตำรวจอารักขา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในหลวง
ค่ะ
ซึ่งท่านก็จะสัมภาษณ์ถึงว่าพระองค์ท่านเป็นยังไง
ค่ะ
เวลาตามเสด็จต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
พระบรมราโชวาทที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงพระราชทานบ่อยๆ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
แล้วท่านอาจจะเล่าเรื่องที่เป็นมีพระราชอารมณ์ขันมาว่า วันนี้เสร็จภารกิจแล้วเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยก็ทรงมีเมตตาให้กับพวกเราเนี่ยมาร่วมโต๊ะเสวย
ค่ะ
อืม
ทหาร นายตำรวจต่างๆเนี่ยก็มีอยู่9คน
ค่ะ
ก็ พระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานพระ ที่ทำจากดอกไม้อะฮะ
ค่ะ
ดอกไม้ที่ประชาชนมอบให้กับพระองค์ท่านนะ
ค่ะค่ะ
ฮะบอกประชาชนที่ถวายดอกไม้ให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
ท่านไปทำเป็นพระ แล้วก็เอา
ไปอัดเป็นพระ
ใช่ฮะแล้วก็ให้นายตำรวจที่อารักขาเนี่ยคนละองค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมี9องค์พอดี
ค่ะ
ค่ะ
ท่านพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรก็เลย ถามท่าน ว่า ทั้งหมดเนี่ยพระเนี่ยมีกี่องค์ ท่านก็บอกว่า ทำมา9องค์ก็มีอยู่9คน ก็เลยไปซื้อหวย
อืม
ออก99พอดี
ค่ะ
<laughs> คือในรายการก็จะมีหลายๆคอนเทนต์ที่มันใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับปกฟ้าคู่แผ่นดินนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเรือใบเนี่ยผมก็อาจจะไปสัมภาษณ์กรรมการที่เคย
ค่ะ
ตัดสินกีฬาเชฟเกม
ค่ะ
ตอนที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงลงแข่งขันด้วย
ค่ะ
กับฟ้าหญิงอุบลรัตน์แล้วก็ได้เหรียญทองทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ
ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ฝีมือของพระองค์ท่านเนี่ยกับการแล่นเรือใบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
โอ้โฮเห็นเป็นภาพเลยนะคะ
ครับผม ฮะ
คือปกติคนที่อยู่ในวงการบันเทิงนะคะ
ค่ะ
พอไม่ได้ทำงานที่อยู่เบื้องหน้า
ค่ะ
ก็จะพยายามทำอะไรที่สามารถเพิ่มเงินให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น
ครับ
แต่เท่าที่พี่หนุ่มพูดมาเนี่ยเหมือนกับทุกๆอย่างที่ทำ เป็นการทำอะไรกลับคืนสู่สังคม ไม่ว่าจะเป็นการรับใช้เป็นทหาร
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นการทำสารคดีต่างๆ แล้วก็มีการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะทำอะไรแบบนี้ มากกว่าเลือกที่จะไปทำอะไรที่สามารถให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าคะ
ผมคิดว่า มันก็เป็นคำสอน แล้วก็เป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9
ค่ะ
ตลอดมานะครับก็คือว่า
ค่ะ
กิจของคนอื่นเนี่ย สำคัญกว่ากิจของตัวเรา
อืม
กิจของคนอื่นต้องมาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อตัวเราเนี่ยสามารถที่จะดำรงตนได้แล้ว ก็ควรจะทำให้คนที่เขามีโอกาสด้อยกว่าเราเนี่ยดำรงตนให้ได้
ค่ะ
และสามารถพัฒนา แล้วให้เขาเนี่ย ไปช่วยคนอื่นได้อีกต่อไป
อ
นั่นคือสิ่งที่เป็นพระบรมโชวาทอีก
ืม
พระบรมโชวาทหนึ่ง
อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ที่พระองค์ท่านเคยพระราชทานเอาไว้
ค่ะ
ครับ
และนี่คือสาเหตุที่ไปร่วมไกล่เกลี่ยด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ผมจบรัฐศาสตร์รามคำแหง
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ มาเข้าปริญญาโทที่จุฬาแต่ไม่จบเรียนได้เทอมเดียวเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์การเมือง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็ ไอการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยประนีประนอมเนี่ยก็ต้องดูจากว่าเรา
จริงๆไม่ได้เป็นได้ทุกคน
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ต้องพื้นฐานจะต้องมีอะไรบ้างคะถึงจะทำได้
ค่ะ
ก็ต้องมีความรู้นะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะเรียนผมเรียนรัฐศาสตร์
ค่ะ
ค่ะ
มานะฮะแล้วก็ช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
ต่างๆนานา
ค่ะ
ซึ่งคนที่แนะนำให้ผมเนี่ยเป็นผู้ไกล่เกลี่ยก็คือพี่นีโน่
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นผู้พิพากษาสมทบไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ พี่ปนัดดาครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็พี่จิ ครับผมป้าจิใช่ครับ
อัชราพันธ์ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับก็แนะนำให้ผมไปเริ่มทำก่อนอย่างสารคดีชุดนี้เนี่ยนะฮะที่เห็นว่าบุญดลใจประชาราษฎร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมทำแค่9ตอนเพราะว่าเป็นรัชกาลที่9
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทำในวาระที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ7รอบ
ค่ะ
84พระพรรษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็น9บุคคลที่เห็นอะไรก็ตามแล้วซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
แล้วก็เลยอุทิศตนทำ
ค่ะ
ค่ะ
อาทิเช่นคุณหมอคนหนึ่งเนี่ยบอกว่า จบมาแล้วก็แม่บอกว่าอย่าเปิดคลินิกได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นผู้บริการโรงพยาบาลของที่ปัตตานี
ค่ะ
ค่ะ
มันก็มีทั้งเรื่องระเบิดเรื่องอะไร
อืมค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ทรงเชื่อในพระ ราชดำรัสแล้วก็พระบรมโชวาทที่พระองค์ท่านเนี่ยเคยพระราชทานเอาไว้ให้ตอนสมัยเรียนเป็น
นักเรียนนักศึกษาค่ะ
นักเรียนแพทย์
ค่ะ
ฮะแล้วก็เป็นคุณหมอแล้วก็ไม่เปิดคลินิกอยู่
ค่ะ
แล้วก็ ในปีเดียวกันก็ทำสายทานพระกรุณา
ค่ะ
อืม
สายทานพระกรุณาคือว่าบุคคลใดก็ตามที่เคยได้รับพระราชทาน
ค่ะ
จากพระองค์ท่านโดยตรง
โดยตรงค่ะ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นบุคคลใดก็ตามที่เคยอาจจะได้รับปริญญา
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่พระองค์ท่านก็
แจก
พ่อผมมีโอกาสได้รับตุ๊กตาทองพระสุรสวดี
ค่ะ จากพระหัตถ์นะคะ
จากพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นปีสุดท้ายพอดีที่พระองค์ท่านเสด็จงานนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คอนเทนต์ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราทำสุดท้ายเนี่ยเราค่อนข้างจะภูมิใจมากๆแล้วก็
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
คือสารคดีชุด ราชสกุลมหิดล
ค่ะ
ก็คือครอบครัวมหิดล
ค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวเล็กๆที่ทำ ประโยชน์คุณประการหลากหลายเหลือเกิน
ค่ะ
ให้กับแผ่นดินไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับราชสกุลมหิดลเนี่ยเราก็จะพูดถึง พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ค่ะ
นะครับเริ่มตั้งแต่สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับมาถึงสมเด็จพระราชบิดา
ค่ะ
นะครับ สมเด็จย่า
สมเด็จย่า
ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
ค่ะ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล
ค่ะ
แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 9ทำเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนี้ทั้งครอบครัว
ค่ะ อืม
คือราชสกุลมหิดล
ค่ะ
อืม
ทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะชุดนี้ทำเมื่อประมาณ
ผมทำในปีเดียวกันฮะก็คือปีที่พระองค์ท่านครบ
เมื่อไหร่คะ ค่ะ
ทรงมีพระชนมายุครบ7รอบ
อื
ค่ะ
ครับผม
มค่ะ
ครับ
จากที่พี่หนุ่มได้ทำสารคดีเทิดพระเกียรติมาทั้งหมดเนี่ยพี่หนุ่มได้อะไรจาก
ค่ะ
สารคดีที่ทำมาความรู้สึก
ครับ
ค่ะ
ก็ความรู้สึกก็อย่างที่บอกนะฮะ สิ่งที่พระองค์เนี่ยทรงพระราชทานเอาไว้เนี่ยมันมีคุณค่าหมดแต่เพียงแต่ว่าเราจะหยิบจับอะไรมาใช้ อย่างเช่นสิ่งแรกเลยเนี่ย <coughs> ในงานพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมีความเพียรพยายาม <coughs> อันดับแรกเลย
ค่ะ
นะฮะผมอาจจะต้องขอโทษที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงก่อน
ค่ะ
แต่ผมก็ต้องมีความเพียรก่อน
ค่ะ
คนเราจะทำอะไรต้องมีความเพียร
ค่ะ
ขยันนะครับสองก็ต้องนึกถึงผู้อื่น
ค่ะ
ก่อนที่นึกถึงตัวเราเอง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็สามารถทำได้เวลาที่เราไปอยู่ในกองถ่าย
ค่ะ
<coughs> เราก็จะเห็นว่าเด็กไฟ
อืม
<coughs> ที่ทีมกล้องหรืออะไรเนี่ยเราซื้อขนมไปฝากเขาหรือมีน้ำใจต่อเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ประหยัด
ค่ะ
นะฮะประหยัดก็คือว่า ตอนนั้น ในหลวงเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยอยากได้กล้องถ่ายรูปนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบอกสมเด็จย่านะครับ
ค่ะ
ตามภาษาแม่ลูกนะฮะผมขออนุญาตใช้คำแบบ
ค่ะ
สามัญ
จะได้เข้า
ประชาชน
ชน
ใจง่าย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ว่าอยากได้กล้องถ่ายรูป
ค่ะ
ค่ะ
สมเด็จย่าท่านก็ทรงบอกว่าไม่ซื้อให้หรอก
ค่ะ
ถ้าอยากได้ก็ต้องหยอดกระปุกเอาเอง
ออมค่ะให้รู้จักออมค่ะ
แต่จะช่วยออกครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
นั่นก็คือที่มาหลายๆอย่าง
ค่ะ
เราก็ได้เรื่องประหยัด
ค่ะ
สองแล้ว นี่สามแล้วนะฮะ
ค่ะ
สี่แล้วทำไมเจ้าอยู่หัวเราเวลาที่ เสด็จไปเสด็จเพื่อจะไป มีพระราชกรณียกิจต่างๆนะฮะเสด็จพระราชดำเนินไปที่ต่างๆทำไมประทับกับพื้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็เพราะว่าสมเด็จย่า เป็นนางพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทรงเลี้ยงดูอย่างสามัญชนถูกไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย คือพูดง่ายๆฮะคนในเมืองหลวงไม่ค่อยได้เห็นท่านหรอก
ค่ะ
นะฮะ
ใช่
ค่ะ
ต้องคนที่อยู่ในที่ลำบากอะ
ค่ะ
ค่ะ
<coughs> บางทีเราอยากคิดเลยว่าเราอยากจะไปเกิดที่ดอยอะไรสักดอยหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่
เราจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดอย่างเงี้ยฮะ
ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิด ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่ทราบมานานแล้วนะฮะซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครจะนำมาใช้หรือปรับใช้ก็สามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็อยู่ในความพอเพียงพอเพียงก็คือพอดี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เพียงพอด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะและในชีวิตของพี่หนุ่มได้เจอพระองค์ท่าน
ครับผม ผมก็ไปเฝ้านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าไปรอเฝ้าเหมือนกับทุกๆคนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
วันที่พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จออกสู่ พระที่นั่งสยามบัญชร
ค่ะ
ค่ะ
ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเราก็ไปถวายพระพรพระองค์ท่านทรงพระเจริญใส่เสื้อสี
ค่ะ
อืมค่ะ
เหลืองไป แล้วก็โบกอะไรเงี้ยฮะแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ก็มีความสุขเพราะว่าคุณแม่ผมเนี่ยสะโพกหัก
ค่ะ
ค่ะ
ก็มองไม่เห็น
ค่ะ
ผมก็เลยอุ้มคุณแม่ผมเนี่ยแล้วก็ไปสวัสดีไหว้พี่ที่เขาถ่ายทอดสดนะฮะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
และสามารถซูมเข้าไปใกล้ๆได้
กล้องเข้าไปได้เห็นนะคะ
ค่ะ
กล้องทุกตัวที่แบบอยู่ 50 60อ่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็บอกพี่ครับผมยืมเก้าอี้ตัวนึงสิพี่หรือว่ายังไงขออุ้มคุณแม่ขึ้นไปเห็นพระพักตร์พระองค์ท่าน
ส่องกล้องเหรอคะให้คุณแม่ส่อง
ให้เข้า ไม่ให้เห็นอยากเห็นอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เห็นแบบแล้วก็ให้คุณแม่ได้กราบคุณแม่ก็ร้องไห้แบบ
ค่ะ
ดีใจมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็ได้เข้าไปเข้าเฝ้าตามปุถุชนธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และในเรื่องของความกตัญญูนะคะ คุณศรรามเนี่ย ได้เห็นพระองค์เป็นแบบอย่างด้วยไหมคะ
อีกหนึ่งอย่างครับพี่ดี้เกือบลืมเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะสังเกตว่าเวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
ค่ะ
เวลาท่านอยู่กับสมเด็จย่าเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ท่านจะกอด
ละมุน
ค่ะ
ท่านจะ
ละม่อม
ค่ะ
หอม
ค่ะ
ค่ะ
เดินก็จับ
จับ
จับมือ
มือ
มือค่ะ
ตลอดเวลา
นะฮะ
ค่ะ
เคยทรงประชวรพร้อมกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
โรงพยาบาล ค่ะ
ค่ะ
อยู่คนละชั้น
ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยทรงอาการดีขึ้นแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยเสด็จลงมาเยี่ยม
ค่ะ
สมเด็จย่า
ค่ะ
แล้วก็ ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาพอดี
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันที่4 ธันวาวันก่อนหน้านั้นเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ต้องออกมาเพื่อจะมีพระบรมโชวาทให้กับพวกเราทุกคนก็เหมือนให้พรพวกเรานะฮะ
ค่ะให้ประชาชน ค่ะค่ะ
ค่ะ
ท่านก็เล่าว่าเนี่ยเมื่ออาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะก็เลยลงมา
ค่ะ หาสมเด็จย่าค่ะ
เยี่ยมสมเด็จย่า
ค่ะ
สมเด็จย่าท่านก็ทรงแข็งแรงขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรแล้วเราก็เห็นภาพว่าพอสมเด็จย่าเห็นในหลวงมาเยี่ยมแล้วก็กอดหอม
ค่ะ กอดหอม
ซึ่งมันจะเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็ไม่ใช่ในหลวงรัชกาลที่9เพียงแค่พระองค์เดียว
ค่ะ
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 นะจะเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
ค่ะ
ค่ะ
หรือจะเป็นใครก็ตามนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเห็นความรู้สึกที่อบอุ่นมาก
มันมีกระแสที่รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นนะคะ
ๆใช่ครับผมครับ
ค่ะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่คุณก็กตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่เช่นกัน
ใช่ฮะถึงผมว่าเรื่องความกตัญญูเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็พึงที่จะต้องมีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะเพราะว่าหน้าที่ลูกสิ่งแรกก็คือต้องไหว้พ่อแม่ก่อนไหว้พระนะฮะผมว่า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าพระที่อยู่ในบ้านห้องนั้นสำคัญที่สุดครับผม
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้ฟังแบบนี้ทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะคะว่าพี่หนุ่มได้ น้อมนำคำสอนของพ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรามาใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ
ครับ
แต่ในฐานะที่ต้องเป็นผู้ไกล่เกลี่ยแล้วก็ต้องอยู่ในหลาย ๆ สถานการณ์เลยที่ คนต่างๆก็มักจะ <coughs> เราเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีแต่
ค่ะ
ครับ
เวลาที่คนเขาเกลียดกัน มันเป็นเพราะว่าเราต้องการในสิ่งเดียวกัน แต่มันขัดผลประโยชน์กัน
ค่ะ
เรามีการใช้หลักอะไรในการไปช่วยไกล่เกลี่ย
ครับ
หรือว่ามีเรื่องอะไรอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังบ้างไหมคะ
ความยุติธรรมครับ ความยุติธรรมสำคัญที่สุดสำหรับงานไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราต้องมีตาชั่งเอาไว้ให้รู้ว่าเราจะต้องไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่ง เราจะต้องมีความยุติธรรมให้กับทุกๆคน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เรามีความยุติธรรมแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้หรือว่ามีหลักการที่เราจะทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยเกิดความสบายใจ แล้วก็ได้รับผลประโยชน์ในสิ่งที่ทุกคนอยากได้
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเท่าเทียมกัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่เกลียดกันหรือว่าไม่ชอบกัน
เคยมีครั้งไหนที่รู้สึกว่างานนี้ยากที่สุดไหมคะ
อืม
เคยมีครับ
งานอะไรคะ
เคยมีตอนที่ เป็นครอบครัวหนึ่งนะฮะ สามีไปมีภรรยาใหม่ภรรยามีสามีใหม่
อืม
มีลูก4คน
อืม
แล้วมรดกเป็นพันล้าน
อืม
ก็ต่างคนก็ต่างไม่อยากหย่า
ค่ะ
อืม
เพราะถือว่า
หืม
กลัวว่าเดี๋ยวจะเอาทรัพย์สมบัติไปให้กับภรรยาใหม่
สามีใหม่
ค่ะ สามีใหม่
ค่ะ
ก็กลัวด้วยกันทั้งสอง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ฝ่าย
ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ทั้งคู่เลย
สองฝั่งทั้งคู่เลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ผมก็ โอ้ตายละ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
ผมก็บอกว่าผมขอใช้เวลาสักพัก ฟังเรื่องราวจากคนละฝั่ง ทีละฝั่ง
ค่ะ
ทำความเข้าใจ
ค่ะ
แล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าผมแนะนำวิธีการก็คือว่า ให้ เอาโฉนดที่ดินมา แล้วก็ทำหนังสือหรือว่าทำสัญญา ว่า ที่ดินนี้จะสามารถขายได้หรือมอบให้ใครเนี่ย ต้อง ให้ลูกทั้ง4คนเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้ว
อืมให้
ทุกคนถึงจะมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินผืนนี้
ค่ะ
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 คือลูกอายุ5ขวบ7ขวบ
ค่ะ
คุณต้องรอถึง20หรือ18
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็จะไปทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ค่ะอืม
คือไกล่เกลี่ยอย่างเดียวไม่ได้ไอเราก็คิดว่าเข้าไปแล้วนั่งคุยไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องทะเลาะกัน
อืม ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่โอ้
ต้องมี
ละมันมี
มันหลาย
ความรู้
กฎหมาย
อย่าง
ด้วย
ค่ะ
ใช่
ด้วย
ค่ะค่ะ
ใช่
ค่ะทีนี้มาอีกหนึ่งคำถามนะคะในฐานะนักแสดงนะคะเวลาผ่านมาถึงขั้นนี้คุณศรรามใช้วิธีการเลือกคัดบทอย่างไรบ้างคะ
ครับ เรื่องงานครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยมีเวลาให้เขาไหม
ค่ะ
ครับสองมีความสามารถที่จะทำให้เขาไหมจบ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมมีเวลากับความสามารถที่จะทำให้เขาไหม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
ครับ
เลือกนางเอกไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เลือกนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมได้ก็ได้ดีก็ได้นะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
พี่หนุ่มคะ
ค่ะ
ครับ
นอกจากพี่หนุ่มจะทำทุกอย่างมาแล้วก็ทำสารคดีแล้วเพื่อ
ค่ะ
เผยแพร่พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่9แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
พี่หนุ่มอยากจะบอกอะไรกับประชาชนชาวไทยอีกบ้างคะ
ครับก็บอกว่า ผมเล่าแบบนี้เดี๋ยวครับ วันที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตนะครับ
ค่ะ
ผมน้ำตาไหลเป็นแบบเป็นเม็ดเลยนะฮะไม่สามารถจะถ่ายละครได้ นะครับแต่วันรุ่งขึ้นเนี่ย ผมก็ไม่ได้ร้องไห้แล้ว ไม่ได้หมายความว่าไม่เสียใจ ไม่ได้หมายความว่าไม่รักพระองค์ท่าน แต่มันเหมือนกับว่า ผมได้ทำอะไรให้กับ คือผมเนี่ยเป็นคนไทยที่จงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ค่ะ
สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือว่าจะต้องน้อมนำในสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานเอาไว้ แล้วก็สืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านต่อไป
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันต้องจำเป็น เพราะสิ่งที่เราคิดคือการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องของสัจธรรม
ค่ะ
นะฮะ แต่สิ่งที่มันจะต้องดำเนินต่อไปก็คือว่าเราต้องทำให้เราเป็นคนไทย เราต้องทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อคนไทยอีกหลายหลายคน แล้วก็ผืนแผ่นดินไทย
ค่ะ
นั่นคือหน้าที่ของเราที่เราจะสืบสานต่อไป
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ละคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องทำออกมาอย่างดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่หนุ่มพูดไปในวันนี้นะคะว่าไม่ว่าปัญหาของคุณจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรก็ตาม เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณลองค้นดีๆ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงพระราชทานทางออกเอาไว้แล้วสำหรับทุกๆปัญหา วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณไหนแม่ขอบคุณ
มากเลยค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ก็ทำให้
พี่ๆ
ขอบคุณครับ
เราได้รู้ว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีหน้าที่เป็นนักแสดงแต่ว่า
อือฮึค่ะ
ครับ
ในใจของเขาก็ยังมีจิตสำนึกว่าอยากจะทำอะไรดีๆ ให้กับสังคมนะคะ วันนี้หมดเวลาของนารีกระจ่างแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์นะคะ
ค่ะ
ลาไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ